สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับกิ่งอีกเช่นเคยนะคะ กิ่งมีรถสวยๆมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะ เป็นตัว Prerunner ยกสูงนะคะ ตัวแคปนั่นเองนะคะ สีเทาดำนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นตัวหน้าหล่อนะคะ สวยงามเลย รุ่นนี้นะคะของเราตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ระยะการใช้งานเพียงแค่ หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ สวยงามเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ก็ถือได้ว่าตอบโจทย์คนใช้รถนะคะ อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ด้วยโฉมหน้าที่เปลี่ยนใหม่นะคะสำหรับ Toyota Revo นะคะ สวยงามรูปทรงดีไซน์นะคะ ถือว่าหล่อและดุดันมากๆเลยนะคะ ตัวไฟนะคะมีความโฉบเฉี่ยวนะคะ มาพร้อมกับตัวหลอดโปรเจคเตอร์ให้นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ สวยๆเลยนะคะ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย กระจังด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ มีช่องระบายความร้อนนะคะ ออกแบบได้ค่อนข้างสวยงามนะคะ โลโก้ Toyota นะคะ ตัดด้วยเส้นโครเมียมเงาๆ กระจังด้านหน้านะคะ ก็สวยแล้วนะคะ รุ่นนี้ ด้วยความที่เป็นสีเทาดำด้วยนะคะ ก็ดูแลรักษาง่ายและได้มีความหรูความหล่อนะคะ ไปอีกแบบสำหรับรุ่นนี้นะคะ ย้ำราคากันอีกทีนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับตัวล้อแม็กให้นะคะ แบบนี้เลยดอกยางนะคะ ได้เป็นแม็กใหญ่ๆ ยางใหญ่ๆให้นะคะ ใช้งานได้คงทนอย่างแน่นอนนะคะสำหรับตัวซุ้มล้อนะคะ ด้านหน้าโครงสร้างก็สวยงามนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไม่มีรอยชำรุดสูญหายแต่อย่างใดนะคะ หัวน็อตอยู่ครบทุกตัว โช้คไม่มีล้มไม่มีเอียงกันเลยนะคะ บันไดด้านข้างติดมาให้พร้อมเลยนะคะ เป็นล้อแม็กทั้งสี่เส้นเลยนะคะสำหรับคันนี้ ดอกยางเหลือแน่นๆนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะสำหรับรุ่นนี้ นี่เลยนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด เลย ดอกยางเหลือแน่นๆนะคะ คัสซีต่างๆนะคะ แข็งแรงนะคะ ไม่มีผิดรูปนะคะ เลข ตัวถังต่างๆนะคะ เห็นชัดเจน รถของเรานะคะ การันตีได้เลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก หรือว่าไม่มีอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะคะ รถสวยใหม่มากๆนะคะ ที่เอามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ การันตีได้เลย รถสามารถตรวจสอบได้นะคะ ด้านท้ายนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ สวยงามเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น สองจุดสี่ E Plus นะคะ เป็นตัว อี เอส Sport นะคะ เป็นตัว E Sport สวยงามเลยนะคะ สีเทาดำ พร้อมกับตัว แม็กไลเนอร์ นะคะ ตรงรุ่นติดมาให้พร้อมเลย พร้อมใช้งานนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปนี่ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ทางเราดูแลให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆนะคะ ภายในตัวรถนะคะ ทำความสะอาดสปาภายนอกภายในให้นะคะ พร้อมกับตรวจตรอนะคะ ต่อภาษีพรบให้หมดเลยนะคะ ดูแลบริการลูกค้านะคะ ทุกอย่างทุกขั้นตอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับตัวกระจกนะคะ มองข้างเป็นสีโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าสำหรับภายในนะคะ ก็จะเป็นในโทนสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำตัวโตๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยชำรุดเสียหายนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ได้เบาะใหม่ๆตึงๆแบบนี้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง เชื่อมกับระบบบลูทูธได้นะคะ รับสายโทรศัพท์ได้หมดเลยนะคะ มีจอติดมาให้ด้วย มีระบบนำทาง Navigator มาให้พร้อมเลยนะคะ มีกล้องมองหลังนะคะ คอนโซลเป็นสีดำ ครบจบในคันเดียวนะคะ บอกเลยครบจบในคันเดียว เป็นเกียร์แมนนวลนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะมีตัวโหมดมาให้ด้วยนะคะ เป็น Eco Mode และ Power Mode นะคะ เป็นโหมดประหยัดพลังงานนะคะ และโหมดสปอร์ตนะคะ มีลูกเล่นให้เล่นค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้ เป็นตัวแคปนะคะ เปิดมาแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างสวยๆนะคะ ก็จะเป็นอ่าคอนโซลด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเบจสีเทานะคะ คันนี้ ตัวเบาะก็สวยๆเลยนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าไม่ได้แคบไปเลยนะคะ มีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เบาะนั่งตัวโตๆฟูๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของอ่าตัว ช่องใส่อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะคะ อยู่ใต้เบาะนี้นะคะ มีมาให้ครบทั้งเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะ พร้อมยางอะไหล่มีมาให้หมดเลยนะคะ ในส่วนของตัว เชื่อมระหว่างตัวรถและประตูนะคะ นี่เลยถ่ายให้ดูกันชัดๆนะคะ หัวน็อตเหลี่ยมสันชัดคมเลยนะคะ ไม่มีรอยขันรอยแกะนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันกลมสวย ประมาณนี้เลยนะคะ รถของเรานะคะ โครงสร้างสวยโครงสร้างดีแน่นอนนะคะ ของเราคัดเกรดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ออกรถที่เพชรยนต์นะคะ อุ่นใจวางใจแน่นอนนะคะ รถไม่มีประวัติเสียแน่นอนนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกิ่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ rate การผ่อนหรือว่ารายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะ inbox เข้ามาได้เลยนะคะอ่าย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็น Toyota Revo นะคะ Prerunner ตัว cab นะคะ รุ่น สองจุดสี่ E Plus นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ระยะการใช้งาน หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ ราคาของเราตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หากท่านไหนสนใจหรือกำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ รีบเลยนะคะ รีบเลย โทรเข้ามาจับจองกันก่อนได้นะคะ ใครจองก่อนได้เป็นเจ้าของก่อนนะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ มีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้าน เหนือใต้ออกหนดออก เหนือใต้ออกตกนะคะ ออกรถได้หมดเลยนะคะ ลิ้นก็จะพันกันนิดนึงเนาะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ กิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ